เรียนรู้ศึกษาเหรียญกษาปณ์ไทย เหรียญเซี่ยวรศ122ด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราช เดี๋ยวเรามาชมกันดูนะครับว่าเหรียญชุดนี้มีทั้งหมดกี่บล็อกกี่พิมพ์ เราได้เตรียมเหรียญเอาไว้ ทั้งหมด5ชุด ชุดละ3เหรียญ ซึ่งแต่ละ ชุดนั้นจะมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะนำทุกท่านมาดูรายละเอียดนะครับของความแตกต่างกันของเหรียญทั้ง5ชุดนี้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ท่านก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่ เราได้นำมานั้น จริงอย่างที่ได้ตั้งข้อสังเกตนี้ไหม เหรียญชุดแรกรศ122เหรียญเซี่ยวชุดนี้ท่านสังเกต ลองสังเกตดูนะครับ122จะเป็นเลขบางและปลายเลข1จะ เล็ก ถือว่าเล็กที่สุดนะครับในชุด5บล็อก5แบบที่เราได้นำมาเปรียบเทียบนี้ มาในชุดที่2เลข1จะมีความหนาขึ้นปลายจากที่แหลมก็จะเป็นปลายทู่ พอมาชุดที่3เลข122จะมีความหนาขึ้น สังเกตนะครับเลข1นี้แทบจะ ไม่มีช่องว่างนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดที่4จะยิ่งเห็นชัดเจน สำหรับเหรียญเซี่ยว122ในชุดที่4นี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะได้เห็นชัดเจนถ้าสังเกต ก็คือ ปลายเลข1นะครับ จะใหญ่หนานะครับ เหมือนกับ ปลายของมีดอิโต้นะครับ ขยายให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ชุดที่5นี้ นะครับ122จะมีความหนาตลอดเส้นนะครับที่เสมอกัน เพื่อเห็นถึงความแตกต่างในชุดที่1กับชุดที่4เดี๋ยวลองมาดูนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าแต่ละบล็อกที่แยกออกมานั้นนะครับ มีความชัดเจนอย่างไร ยังไม่รวมถึงตัวหนังสือและลายกนกนะครับชี้ให้เห็นที่ตัวเลขก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เลข122จะบางเล็กนะครับ ปลายก็จะเล็กนะครับโดยเฉพาะปลายเลข1เพื่อแยกให้เห็นชัดเจนแล้วเอามาเปรียบเทียบกับชุดที่4เห็นไหมครับปลายเลข1นั้นจะเป็นเหมือนกับมีดอิโต้เลยนะครับ ปลายจะหนา นะครับตัวเลข122ก็จะหนาขึ้นกว่าชุดที่1นะครับ สังเกตดูที่เลข1เลยนะครับ ปลายจะหนาเหมือนกับมีดอิโต้ กลับมาเทียบกับชุดแรกเห็นไหมครับ ปลายเลข1จะแหลมนะครับ เลข122จะบาง นี่คือที่เราได้นำมาแยกให้เห็นนะครับว่าน่าจะมีบล็อกทั้งสิ้นประมาณ5บล็อกนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามกันดูนะครับ